วันที่สามเวลาอิสระ
วันนี้ลองเปลี่ยนมาใส่เสื้อสีขาวดูบ้างแล้วกัน ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันดูดีหรือเปล่า แต่มันจะน่ารักกว่าสีดำละมั้ง อืม รู้สึกเขินๆ ฮะ ปกติจะใส่แต่สีดำตลอด พอเปลี่ยนแล้วไม่ชินเลยอะอ๋อเขามาแล้ว รู้สึกตื่นเต้นจัง
เอ่อ อรุณสวัสดิ์
เอ่อ อรุณสวัสดิ์
อ้าว วันนี้เธอใส่สีขาวงั้นเหรอ
เอ่อ อืม ฉันอยากลองเปลี่ยนแนวดูน่ะ มันดูดีไหม
อืม มันดูดีมากเลยล่ะ จะว่ายังไงดีล่ะ ตอนใส่สีดำเธอก็ดูน่ารักดีนะ แต่ตอนนี้เธอดูน่ารักกว่า
ว้าว เขาชอบมันล่ะ เขาบอกว่าฉันใส่สีขาวแล้วน่ารักดีด้วย วันหลังฉันใส่สีขาวบ่อยๆดีกว่า งงั้นเหรอ
ใช่ เธอดูน่ารักเหมือนกับ เหมือนนางฟ้าเลยล่ะ
เอ๊ะ นางฟ้า
เพื่อนๆกับคนแถวนั้นที่ทนความน่ารักไม่ไหวจะต้องมาดู
เขาพูดว่านางฟ้าด้วยล่ะ อะ คนเยอะจัง ต้องระวังไม่ให้หลงกับเขา ฉันน่าจะต้องเดินให้เร็วขึ้น ไม่งั้นได้หลงจริงๆแน่เลย อะ อืม คนที่เดินข้างหน้านี่ตัวใหญ่จัง ฉันมองทางไม่เห็นเลยอะ ไม่นะ เขาหายไปไหนแล้ว นี่เราหลงกันแล้วงั้นเหรอ ไม่ ฉันต้องรีบหาเขาให้เจอ อะ เอ๊ะ
อืม แถวนี้คนเยอะจังเลย ผมคิดว่าเพื่อกันไม่ให้เราหลงกัน บางทีเรา เอ่อ เรามาจับมือกันไหม
ว้าย ฟินสุดๆเลยค่ะ